มาครับพี่ๆ วันนี้ผมมี Corolla Cross ตัว 1.8 Hybrid Premium รองท็อปเข้ามาใหม่ คันนี้เช็คระยะใหญ่มาเรียบร้อยครับ ได้สีขาวมุกปี 23 นะฮะ สภาพสวย คันนี้ฟรีดาวน์จัดยอดได้เต็มครับ ผ่อน 10,000 นิด ๆ เท่านั้นเองฮะ เป็นตัว Hybrid ประหยัดน้ำมันอยู่ประมาณ 25 กิโลลิตร เพชรยนต์นำเข้ามาแล้ว เกรด A น้อยไปสำหรับเขานะครับ ต้องเรียกได้ว่าตัวนี้เกรดพรีเมียมเลยนะครับ รถสวยพร้อมใช้งานได้ทะเบียน 3449 นะครับ สนใจคันนี้ดูรายละเอียดในคลิปเต็มนี้ได้เลยครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆที่สนใจรถ SUV มือ 2 ทุกคนทุกท่านนะฮะ วันนี้อยู่กับผมปานเพชรยนต์อยู่ในช่องรถ SUV มือ 2 นะครับ วันนี้นำรถเข้าใหม่ครับ มานำเสนอตัวนี้ก็คือตัว Hybrid Premium นะเป็น Cross Hybrid Premium ตัวรองท็อปนะครับ เครื่องยนต์ไฮบริดครับประหยัดน้ำมันอยู่ประมาณ 24-25 กิโลลิตรเลย สีขาวครับก่อนหน้านี้มีเข้ามา 1 คัน แต่คันนั้นขายอยู่ที่ 789 นะ แต่คันนี้ราคาถูกลงนะครับ ใครที่มองหานะฮะรถใช้งานเกรดพรีเมียมนะฮะคือเกรด A ยังน้อยไปนะครับสำหรับเขานะครับผมเอามาให้ดูแล้วเอามานำเสนอแล้วนะครับ คันนี้เป็น Cross Hybrid นะครับ และที่สำคัญเป็นตัวรองท็อปที่น่าใช้มากๆ สีขาวมุกแบบนี้สภาพแบบนี้หายากมากเลยนะครับ ได้ในเรื่องของเลขทะเบียนครับ 3449 ฟังก์ชันครบนะฮะสำหรับตัวนี้ขาดแค่ซันรูฟกับ rack หลังคาเท่านั้นเองนะฮะความเหมือนของตัวท็อปนะฮะก็คือตรงแค่ซันรูฟนะฮะแล้วก็ rack หลังคานะครับจะไม่เหมือนตัวท็อปตรงนี้นะครับโครงสร้าง TNGA เหมือนกันช่วงล่างเป็น torsion beam เหมือนกันครับความนุ่มนวลเหมือนกันนะฮะบอกเลยว่าคันนี้โคตรน่าใช้สนใจนะครับ หยิบมือถือขึ้นมาครับ กดเบอร์ 0825713369 ก่อนเข้ามาที่บริษัทเพชรยนต์นะฮะโทรหาผมก่อนนะ ถ้าพี่อยากให้ผมดูแลนะครับ ผมรีวิวรถเป็นประจำครับ ผมหาเคสเองนะฮะผมถ่ายคลิปรถทุกวันครับวันละ 3-4 คลิป ผมไม่ได้นั่งรอรับเบอร์นะครับเวลาพี่เขาโทรเข้าส่วนกลางนะมันจะมีแอดมินนะฮะรับเบอร์พี่แล้วก็ส่งต่อให้เซลล์ที่ไม่ได้ถ่ายคลิปเป็นประจำฮะ คนพวกนั้นนะฮะเขาค่อนข้างที่จะไม่ค่อยแม่นสเปคนะฮะบางคนนะครับ ดูคลิปผมมาเป็น FC ผมนะฮะโทรเข้าส่วนกลางกับซื้อกับคนอื่นอย่างเงี้ยก็ยังมาขอให้ผมไปอธิบายตัวรถให้ฟังเลยนะครับแต่ถ้าใครอยากได้นะครับการรู้ลึกรู้จริงนะฮะสเปครถสเปคแคมเปญนะแม่นๆนะฮะโทรหาผมได้รับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนครับผมปานเพชรยนต์นะดูแลเองตั้งแต่จองจัดไฟแนนซ์แล้วก็ส่งมอบรถถึงมือท่าน มาดูรายละเอียดตัวรถกันนะฮะ <coughs> ขออภัยนะครับ ในเรื่องของโครงสร้างครับเหลี่ยมสันโคมฝากระโปรงหน้าตรงโคมเนี่ยไม่มีบุบไม่มีลักยิ้มเคาะไปสีบางเดิม แต่มีรอยสะเก็ดเล็กน้อย ตรงนี้จะมีรอยบุบเล็กน้อยตรงนี้นะฮะสังเกตดูเห็นไหมอันนี้คือชี้ให้ดูเลยนะครับ แค่นิดเดียวเองนะฮะสำหรับตัวฝากระโปรงหน้า ไฟหน้าได้เป็น ไฟหน้าได้เป็นโปรเจคเตอร์เลนมาให้มีลูกแก้วอยู่ในโคมนะฮะแล้วก็ที่สำคัญโคมใสปิ้งเลยนะครับ ขีดเส้นด้วยสายเส้นสายสีฟ้าตัวนี้ก็คือจะเป็นเอกลักษณ์ของไฮบริดครับกระจังหน้าสวยๆครับรูระบายความร้อนใหญ่ๆระบายความร้อนได้ดี ทะเบียน 3449 ทะเบียนสวยด้วยไฟตัดหมอกคู่หน้ามีมาให้นะฮะ ในส่วนของด้านข้างครับ จุดเชื่อมต่อต่างๆฮะแนบชิดสนิทแบบนี้ไม่อ้าโป่งซุ้มล้อ คิ้วซุ้มล้อเหลี่ยมสันโคมตัวรถครับไม่มีบุบไม่มีลักยิ้มนะฮะ ล้อแม็กเป็น two-tone ปัดเงานะครับได้เป็นร่องลึกเนี่ยเป็นสีเทาดำนิดนึงนะฮะรถสวยพร้อมใช้งานนะสำหรับตัวนี้ขนาด 18 นิ้วได้ยางปี 23 ให้แล้วนะครับยางมิชลินนะฮะตัวนี้ยางดอกยางเหลือๆเลยนะครับราคาดีมากครับ 759,000 บาทเท่านั้นเองนะฮะคันนี้ฟรีดาวน์นะครับผ่อนเพียง 12,700 บาทรวมทุกอย่างแล้วนะครับเครดิตดีฟรีดาวน์ครับเอารถปี 23 คันนี้ไปใช้งานเลขไมล์ 110,000 กิโลครับเลขไมล์นะไมล์ใช้งานเนี่ยก็คือเขาเช็คระยะใหญ่มาให้แล้วพี่เอาไปใช้งานได้อีกยาวๆในการเช็คระยะใหญ่นะฮะก็คือพี่ต้องเสียค่าศูนย์บริการประมาณ 20,000 บาทแต่นี่พี่ไม่ต้องไปเสียเพิ่มแล้วพอเช็คให้เรียบร้อยนะครับในเรื่องของกระจกบานหน้านะครับตัวนี้นะฮะ ได้เป็นกระจกครับแท้เดิมโรงงานนะฮะกระจกคือโตโยต้าชัดเจนแบบนี้นี่คือรถไม่เคยชนมานะครับปกตินะฮะถ้าโดนด้านหน้ามาหรือกระจกแตกมาโดนหินโดนอะไรเนี่ยเขาเปลี่ยนแล้วนะเปลี่ยนแต่ว่าส่วนใหญ่โตโยต้าเขาจะเปลี่ยนเป็นของแท้ให้แต่แค่ไม่มีโลโก้โตโยต้าเหมือนเดิมเท่านั้นแต่คันนี้ไม่มีชนแน่นอนครับบนหลังคาครับไม่มีบุบไม่มีรักยิ้มแบบนี้ สวยมากนะฮะและที่สำคัญมีกันสาดมาให้แล้วรอบคันนะครับแล้วก็กระจกมองข้างครับปรับพับเก็บไฟฟ้าปรับองศาไฟฟ้ามาพร้อมกับไฟเลี้ยวแบบนี้นะฮะสภาพสวยมี blind spot monitor ครับแจ้งเตือนรถในมุมอับนะฮะตัวนี้มีมาให้นะครับและที่สำคัญกระจกแท้เดิมโตโยต้าตรงนี้ครับตรงมุมอับนะฮะนี่ของแท้นะครับไม่เคยเปลี่ยนมาด้านนี้เช่นเดียวกันครับของแท้ไม่เคยเปลี่ยนมามือเปิดเป็นสีเดียวกับตัวรถครับเป็น keyless มาให้แล้วนะฮะเปิดเข้ามาดูด้านในนะครับภายในนะฮะออกแบบเป็นโทนสีดำสลับแดงแบบนี้ขออภัยในเรื่องของมันสีแสงหน่อยนะมาใกล้ๆกันนะครับในเรื่องของหน้าภายในนะครับคอนโซลด้านหน้าครับเป็นแบบพลาสติกผิวเรียบครับทำความสะอาดได้ง่ายแล้วก็ตรงนี้จะเป็นแบบ bucket seat นะฮะหุ้มหนังสีแดงมาพวงมาลัยหุ้มหนังครับมีปุ่ม multifunction ครับมี cruise control ให้นะฮะในเรื่องของหน้าจอ touch screen เชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto ได้หมดนะครับ Air Digital Auto ครับแยกอุณหภูมิซ้ายขวาครับมีช่องเก็บของให้ด้านล่างฮะและที่สำคัญเกียร์ออโต้ครับมีโหมดต่างๆให้เลือกปรับใช้ Eco Mode EV Mode นะฮะ Drive Mode นะฮะระบบการลื่นไถลนะครับรวมถึงนะฮะตรงนี้ช่องวางแก้ว2ช่องเบาะหนังสีแดงครับเต่งๆตึงๆเบาะไฟฟ้าด้านคนขับมีมาให้แล้วในเรื่องของโครงสร้างครับก่อนไปดูโครงสร้างนี่คุณดูนะครับ กล้องแท้โตโยต้าครับกล้องบันทึกหน้ามีมาให้แล้วนะฮะสำหรับโครงสร้างครับเม็ดองเม็ดอาร์คเรียงสวยอยู่ครบแบบนี้นี่คือสภาพเดิมๆนะฮะรถไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมาแน่นอนครับตรวจพบเจอนะฮะชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำรับซื้อคืนเต็มจำนวนนะครับหัวน็อตครับไม่มีรอยถอดแบบนี้โลโก้ Corolla Cross ชัดเจนแบบนี้ครับแผ่นเพจเช็คดูแล้วนะตรงกับสำเนาเล่มทุกจุดครับหัวน็อตทุกจุดไม่มีรอยถอดออกนะไม่มีร่องรอยของการถูกขันไขมาดูด้านหลังกัน โลโก้โตโยต้าครับชัดเจนแบบนี้ทั้ง2จุดทั้ง3จุดเลยนะครับนี่คือกระจกแท้เดิมเปิดเข้ามาด้านในครับช่องไฟต่างๆคุณดูหัวเข่าไม่มีชนแน่นอนครับเมื่อวานมีลูกค้ามาซื้อสดไปคันหนึ่งนะตอนแรกอยากได้อัลติสแต่ว่าอัลติสไม่มี cruise control ก็เลยจัด Cross ไปซะนะครับในราคาประมาณ 700,000 กว่านี่แหละราคาเท่ากัน 799 ประมาณนี้นะครับแล้วก็เบาะด้านหลังสีแดงเต่งๆตึงๆเลยรถเนี่ยน่าจะใช้งานแค่ด้านคนขับเท่านั้นเองนะครับแล้วก็เปิดมานะครับดูในเรื่องของโครงสร้างคุณดู แกะให้ดูโอ้แกะยากมากนะครับนี่เม็ดองเม็ดอาร์คครับเรียงสวยอยู่ครบขอไปนะครับเม็ดองเม็ดอาร์คเรียงสวยอยู่ครบนะฮะคือรถเดิมจะต้องเป็นอย่างนี้นะครับถ้าตรวจพบเจอชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำเรารับซื้อคืนเต็มจำนวนนะฮะหัวน็อตทุกจุดครับไม่มีร่องรอยของการถูกขันไขด้านหลังครับจุดเชื่อมต่อต่างๆแนบชิดสนิทครับล้อแม็กไม่มีรอยปีนฟุตบาทมาแน่นอนครับยางได้ยางมิชลินไพเมอร์ซี่นะตัวนี้ก็คือนุ่มเงียบเลยนะครับยางแบรนด์หลักที่ว่า คนส่วนใหญ่เขาใช้กันนะสำหรับตัวนี้นะครับคิ้วนะฮะโครเมียมนะครับโคโรล่าคอสชัดเจนครับบนหลังคาครับตัวรับสัญญาณได้เป็นครีบฉลาม shark fin มาให้แล้วสปอยเลอร์ครับมาพร้อมกับไฟเบรกดวงที่ 3 ที่อยู่ด้านในนะครับในเรื่องของที่ปัดน้ำฝนมีมาให้ครับแล้วก็นี่ฮะโลโก้โตโยต้าชัดเจน ไฟท้ายได้เป็น Full LED แบบ Light Guiding นะครับคาดเอวด้วยคำว่า Corolla Cross มาให้แล้วครับเซ็นเซอร์ด้านท้ายให้มาถึง 2 จุดนะฮะแล้วก็ไฟทับทิมด้านล่างให้มา 2 จุด เดี๋ยวดูด้านล่างอีกทีนึงนะครับตัวนี้นะฮะคุณดูสังเกตดูตรงโช้คนะฮะไม่มีสนิมขึ้นเลยนะฮะอันนี้อาจจะมืดไปหน่อยต้องขออภัยแต่ยืนยันครับเดี๋ยวผมตรวจรถให้274 รายการครับตรวจกับบริษัทชิคครับตัวนี้ผมมีใบ cer ให้พร้อมกับออกเกรดดาวให้ด้วยนะฮะมาดูด้านในกันนะครับสำหรับด้านหลัง ด้านในออกแบบเป็นโทนสีดำรุ่นนี้จะไม่มียางอะไหล่มาแล้วนะครับปกติรถใหม่ๆเนี่ยไม่มียางอะไหล่แต่จะได้เป็นชุดปลายยางฉุกเฉินมาให้นะครับพร้อมกับน้ำยานะครับขับขี่ได้อีกประมาณ50 กิโลเมตรนะฮะสำหรับใส่ไปแล้วนะครับม่านบังแดดครับมีมาให้แบบนี้นะฮะนี่สวยมากนะครับโช้คขึ้นสุดลงสุดครับหัวน็อตทุกจุดครับไม่มีร่องรอยของการถูกขันไขขยับแบบนี้โช้คขึ้นสุดเลยนะครับสภาพสวยนะครับได้คันนี้ไปยังไงก็ไม่ผิดหวังครับตะเข็บต่างๆเห็นไหมไม่แตกไม่ร้าวครับนะฮะไม่มีสนิมขึ้นแบบนี้ สภาพนี้คือเดิมโรงงานนะฮะกระจกด้านท้ายแท้ด้วยนะมีกล้องถอยให้แล้วก็ที่สำคัญไฟท้ายสวยๆไม่ได้เปลี่ยนมานะครับไม่มีรอยแตกเป็น Light Guiding นะครับจุดเชื่อมต่อด้านหลังแนบชิดสนิทแบบนี้ครับไม่อ้านะฮะเขียวโครเมียมครับไม่มีรอยขีดข่วนนะครับโลโก้โตโยต้าเห็นไหมฮะชัดเจนมากนะครับนี่โตโยต้าชัดเจนเลยนะครับทุกบานนะครับทุกบานกระจกเดิมทุกบานนะฮะ <coughs> ขออภัยนะครับมาดูภายในครับนี่ช่องไฟต่างๆนะครับผมรถสวยพร้อมใช้จะต้องเป็นอย่างนี้นะครับในเรื่องของโครงสร้างคุณดูนะครับเม็ดองเม็ดอาร์คเรียงสวยอยู่ครบนะฮะเรียงสวยอยู่ครบนะฮะสวยมากสำหรับตัวนี้นะครับใครสนใจครับหยิบมือถือขึ้นมาครับกดเบอร์ 0825713369 ครับเบอร์นี้นะฮะบอกเลยว่า ถ้าเกิดว่าพี่โทรหาผมนะพี่จะได้การ ได้รับการบริการที่ดีเยี่ยมมากๆนะครับในเรื่องของแผงประตูครับเป็นออโต้ด้านคนขับนะที่เหลือก็จะเป็นกดค้างนะครับแล้วก็มีในเรื่องของ central lock ปุ่มล็อกกระจกปุ่มพับกระจกไฟฟ้าปรับองศากระจกไฟฟ้ามีมาให้ครบเซตนะฮะภายในครับสวยงามนะฮะตัวนี้เห็นไหม นะฮะปรับไฟสูงต่ำแต่ว่าเป็น manual นะครับแล้วมีเปิดฝาท้ายจากด้านในนะครับเปิดฝากระโปรงนะครับเป็นเบรกนะครับคุณดูโอ้โหสภาพนะฮะคือใช้งานน้อยจริงครับแล้วก็เลขไมล์110,000เนี่ยผ่านการเช็คระยะใหญ่มาแล้วนะฮะเปิดเข้ามานะครับสตาร์ทเครื่องยนต์ อ่ะเวลาเครื่องยนต์ทำงานนะครับคำว่า ready จะขึ้นนะครับคำว่า ready ขึ้นเนี่ยก็คือเครื่องยนต์ทำงานแล้วนะครับ คุณดูความร้อนอยู่ในเกณฑ์ปกตินะฮะรถสวยพร้อมใช้งานนี่คือไฮบริดแบบเครื่องเงียบมากๆเลยพวงมาลัยหุ้มหนังปุ่ม multifunction ครับเพิ่มเสียงลดเสียงสั่งงานด้วยเสียงรับสายวางสายได้นะครับแล้วก็มี cruise control ด้านนี้ครับโอ้โหพวงมาลัยสวยนะครับหน้าจอ touch screen มีมาให้ครับเชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto ได้หมดเห็นไหมฮะแล้วก็มี Air Digital Auto แยกอุณหภูมิซ้ายขวามาให้ ช่องเก็บของครับ push start จะอยู่ตรงนี้นะฮะแล้วก็เกียร์ออโต้นะครับที่วางแก้ว 2 ช่องนะฮะในเรื่องของเสา A ด้วยความเป็นสีดำครับได้ในเรื่องของอารมณ์ luxury แน่นอนครับกระจกมองหลังฮะตัดแสงอัตโนมือนะครับตัดแสงก็แบบนี้นะครับพร้อมกับกล้องเห็นไหมฮะกล้องหน้านะครับชัดเจนแบบนี้นะครับนี่แล้วก็ม่านบังแดดครับมีไฟส่องสว่างให้ครับพร้อมกับกระจกส่องให้แบบนี้ครับโอ้โหสวยมากนะครับใครได้คันนี้ไปนะฮะเลขไมล์113,000เนี่ยถือว่าใช้งานน้อยฟรีดาวน์ครับคันนี้ผ่อนอยู่เพียง 12,700 บาทหยิบมือถือขึ้นมาครับกดเบอร์ผม 0825713369 ครับก่อนเข้ามานะฮะโทรหาผมก่อนขอรายละเอียดเดี๋ยวผมส่งรายละเอียดให้ทางไลน์เบอร์นี้สามารถ add ไลน์ได้พี่โทรเข้าส่วนกลางพี่ได้คนที่รอรับเบอร์นะผมเนี่ยหาเคสเองนะครับมันจะมีอย่างนี้พี่เวลาเซลล์ครับ <coughs> ขออภัยนะฮะเวลาเซลล์มันจะมีเซลล์ที่เป็นเซลล์ส่วนกลางนะครับเขาจะรอรับเบอร์เขาไม่ได้ถ่ายคลิปเป็นประจำแบบผมซึ่งผมหาเคสเองไม่ได้รอรับเบอร์นะครับผมก็จะมาถ่ายรีวิวรถเนี่ยวันละ 3-4 คันนะครับซึ่งก่อนถ่ายผมค้นหาสเปครถผมเรียกผมหาความรู้ก่อนมารีวิวให้พี่รับชมและแน่นอนว่าการที่ผมค้นหาแบบนี้สเปคผมค่อนข้างแม่นกว่าใครนะครับถ้าพี่โทรเข้าส่วนกลางนะลูกค้าผมเนี่ยดูคลิปผมมาแล้วโทรเข้าส่วนกลางบอกว่าให้คุณปานสอนดูรถหน่อยแต่ซื้อกับคนอื่นนะแต่ให้ผมอะพาไปดูรถพาอธิบายตัวรถอย่างเงี้ยครับแต่ถ้าพี่อยากได้เซลล์ที่ตอบโจทย์จริงๆพี่โทรหาผมเลยนะครับติดต่อมาครับหยิบมือถือขึ้นมาโทร 0825713369 ขุมกำลังใต้ฝากระโปรงหน้ากันครับคันนี้เป็นเครื่องยนต์ 1.8 ลิตรฮะก็100 กว่าแรงม้านะทำงานร่วมกันกับมอเตอร์ไฮบริดได้แบบนุ่มเงียบมากนะฮะและที่สำคัญในระยะยาวนะฮะเขาเรียกว่าในอัตราเร่งที่สูงขึ้นก็สามารถทำงานร่วมกันได้ครับไม่ได้ทำงานแยกกันนะครับทำงานร่วมกันเลยทำให้ประหยัดน้ำมันอยู่ประมาณ 25 กิโลลิตรได้นะครับคุณดูครับห้องเครื่องนะฮะไม่มีรอยน้ำมันเครื่องรั่วไหลหัวน็อตทุกจุดไม่มีร่องรอยของการถูกขันไขขยับเคมีภัณฑ์ต่างๆไม่มีรั่วไหลไม่มีรั่วซึมนะครับและสนิมไม่ขึ้นนี่คือการยืนยันว่ารถไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมานะครับหัวน็อตทุกจุดครับเดิมนะฮะไม่มีรอยขันไขไม่มีรอยถอดครับเคมีภัณฑ์ต่างๆอยู่ในระดับปกติซื้อรถกับผมผมมีประกันเครื่องเกียร์แถมให้2เลยนะครับก็จะมีในเรื่องของการเปลี่ยนน้ำมันเครื่องให้รับประกันเครื่องเกียร์ให้นะครับเช็ครถให้นะครับ274 รายการนะครับในเรื่องของแบตเตอรี่ครับเดี๋ยวผมเช็ค CCA ให้ถ้า CCA ไม่ถึงนะผมเปลี่ยนให้เลยแต่ถ้าถึงเดี๋ยวผมรับประกันให้ทั้งหมด3 เดือนด้วยกันนะครับคุณมาดูหัวน็อตตรงจุดเชื่อมต่อครับฝากระโปรงหน้าครับหัวน็อตทั้งบนและล่างไม่มีร่องรอยของการถูกขันไขขยับแก้มข้างไม่มีเปลี่ยนมาแบบนี้ครับไฟหน้าแท้เดิมโรงงานครับต้องเป็นไทยโคอิโตะแบบนี้นะเวลาซื้อรถมือสองทั้งคันครับสัก คันหนึ่งสักทั้งทีนะพี่นะ เวลาซื้อรถมือสองทั้งทีนะ ซื้อรถกับคนที่ดูรถเป็นดีกว่าครับ รับรองว่าพี่จะไม่ผิดหวังนะป้ายคำเตือนต่างๆอยู่ครบนะฮะคานบนหม้อน้ำนะฮะไม่มีบิดเบี้ยวแบบนี้ สภาพสวยมากนะครับดูฮะโลโก้ไทยโคอิโตะชัดเจนนะครับ จุดเชื่อมต่อต่างๆ หัวน็อตทุกจุดไม่มีร่องรอยของการถูกขันไขนะครับ แล้วก็โลโก้โตโยต้าชัดเจนแบบนี้เหลี่ยมสันคมฝากระโปรงหน้าไม่มีบิดเบี้ยวครับซีลซิลิโคนต่างๆ อยู่ครบรูระบายอากาศรูระบายความร้อนสักหลาดกันความร้อนต่างๆ อยู่ครบแบบนี้ นี่คือรถเดิมโรงงานไม่ได้ถอดอะไรมาทั้งสิ้น ก่อนที่เครื่องยนต์จะตัดมาเป็นเครื่องยนต์ก่อนที่ <coughs> ไฮบริดจะตัดมาเป็นเครื่องยนต์นะฮะเครื่องบนมันจะ warm up มันจะมีเสียงดังขึ้นเล็กน้อย อันนี้คือไม่มีปัญหาใดๆนะครับ พอเสียงเงียบไป พอมัน warm up เสร็จเสียงมันก็จะเงียบไป เฉพาะเสียงเครื่องยนต์นะ แต่ถ้าเป็นไฮบริดเนี่ยเงียบเลยนะครับผมมันจะมีเสียงมอเตอร์ทำงานเล็กน้อยนะฮะใครสนใจนะครับหยิบมือถือขึ้นมาครับ กดเบอร์ 0825713369 คันนี้ Cross 1.8 Hybrid Premium ปี 23 ครับ ตัวรองท็อปนะฮะ เลขไมล์110,000 กิโลเนี่ย ผ่านการตรวจเช็คระยะใหญ่มาให้แล้วนะครับ พี่ไม่ต้องไปเช็คไม่ต้องไปเสีย 2-3 หมื่น พี่แค่นะครับมารับรถคันนี้ไปแล้วแค่จ่ายค่าน้ำมันเครื่องต่อเดือน แค่เดือนละประมาณ 1,000 กว่าบาทเท่านั้นเองนะฮะ แล้วที่สำคัญได้เป็นสีขาวแบบนี้แล้วรถไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมา มีบุบเล็กน้อยตรงเล็กน้อยจริงๆนะ ตอนช่วงต้นคลิปนะฮะ นี่ใครสนใจนะครับ รีบติดต่อหาผมเลยนะฮะ หยิบมือถือขึ้นมาครับ กดเบอร์ 0825713369 นะฮะ ก่อนเข้ามาติดต่อมาหน่อยนะครับผมถ้าโทรเข้าส่วนกลางนะ พี่จะได้เซลล์ที่แบบว่าไม่ได้รู้เรื่องรถจริงนะครับ เพราะว่าเขารอรับเคสไม่ได้รีวิว รถเป็นประจำแบบผมนะฮะ แต่ถ้าพี่โทรหาผมครับ พี่ผมพาพี่จัดไฟแนนซ์พาพี่จองนะครับ พาพี่ส่งมอบรถด้วยตัวเองนะครับ สนใจรีบติดต่อมานะครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมหน่อยเพื่อที่จะไม่พลาดรถเข้าใหม่สวยๆจากผม เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ